แพทประภาเคยเคยพูดสาเหตุที่เลิกกับ หลังเงียบมานานและเปิดสถานที่ต้องเลิกลากับก๊อต ก๊อต แพทประภาพูดสาเหตุที่หลังเลิกเกิบนานมานานแล้ว ที่ออกมาอีกที่ออกมาไลฟ์สดสถานะกับก๊อตนั้นเป็นคนสนิทที่รุ่นน้องและเหมือนเหมือนเพียงพี่น้องที่สนิทกันเท่านั้น แต่เจ้าตัวนั้นก็ยังไม่ได้เปิดใจถึงสาเหตุที่ ของการเลิกลาแต่อย่างใดและหลังจาก หลังจากนี้สาวแพทก็ยังได้ออกมาปปฏิเสธ สถานสถานะกับปัจจุบันว่ายังเป็นยังไงบ้างคะ อยากจะไปเที่ยวกับเธออยากกินข้าว กินข้าวกับเธอในในหัวมีแต่ว่า เลสกินข้าวหรือยังแม้แต่อาบน้ำหรือเปลี่ยนแผนหรือหรือยังมารู้ตัวเองอีกทีว่าเราลืมเขาไปแล้วและรู้สึกว่าไม่มีและเขาก็เฉยๆเริ่มจากแบบนี้ก่อนอันที่พูดที่แรกทีแรกแล้วความสัมพันธ์เราก็เคลียร์กันชัดว่าเราจะพยายามไม่ใช้คำว่าแฟนแล้วก็ไม่ไม่ใช้คำว่าเพื่อนสนิทและเรากลัวที่สุดเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวก็ไม่ใช่และยังมันยังยังเงยอยู่ถึงเวลาเราคิดแล้ว